ที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์บุญศลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตกราบเรียนหารือท่านประธานผ่านไปถึง ดร.ปราโมทภูมิพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่23จังหวัดสกลนครคุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องขอให้ติดตั้งระบบไฟฟ้าแรงสูงหม้อแปลงไฟฟ้าขนาด 500 ถึง 1,000 kVA ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ดิฉันได้รับเรื่องขอความอนุเคราะห์จากท่าน ว่าที่ร้อยตรีดร.สุกิจศรีพรหมผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครถึงเหตุผลความจำเป็นว่าในปี 2562 โรงเรียนได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนแบบ 324 ล/55 ก ตั้งชื่อว่าอาคารปิ่นหทัยได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วมีการจ่ายกระแสไฟฟ้าไปที่อาคารแห่งนี้ทำให้ทั้งโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือไฟไม่พอใช้ แล้วไฟฟ้าเกิดขัดข้องบ่อยๆค่ะท่านประธานคะทั้งไฟตกไฟดับไฟช็อตไฟไม่พอเป็นอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอนในยุคดิจิตอลเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวจึงร้องขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แก้ปัญหาเรื่องงบประมาณหม้อแปลงไฟฟ้าและการเดินสายไฟใหม่เพื่อให้ ระบบของไฟฟ้าเสถียรทั้งโรงเรียน เตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งมีนักเรียนทั้งหมดกว่า 2,000 คนเลยทีเดียวครูกว่า200ชีวิตเลยทีเดียวค่ะขอให้แก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนขอบพระคุณค่ะ